คอมเมนต์ชาวอาเซียนและเวียดนาม เมื่อรู้ว่ารถสัญชาติเวียดนามอย่าง VinFast ได้ส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้ากว่า 65,000 คำสั่งซื้อไปยังตลาดต่างประเทศ จากเพจ Asian Skyline นะครับในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2022 ที่ผ่านมานะครับได้ลงข่าวการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าคือเรือขนส่งอย่างเป็นทางการ เพื่อส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นรถล็อตแรกนะครับที่ส่งไปยังตลาดต่างประเทศ เป็นจำนวนกว่า 65,000 คำสั่งซื้อสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า VinFast vf8 และ VF9 ทั่วโลก ชาวเวียดนามและอาเซียนจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ ที่ความคิดเห็นแรกนะครับก็ได้บอกว่านับเป็นการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ารายแรกของอาเซียน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประสบความสำเร็จในรถธรรมดาแล้ว พวกเขาต้องการที่จะลองผลิตรถยนต์ไฟฟ้าดูบ้าง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ค่อนข้างน่าสงสัยว่า VinFast ก่อตั้งในปี 2560 และในเพียง 5 ปีเท่านั้น ที่พวกเขาสามารถสร้างรถยนต์และสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อย่ารู้สึกอับอายและอิจฉากับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของชาวเวียดนาม คุณเคยดูถูกเราเพราะสงครามและความยากจนของเรา แต่ด้วยสันติภาพและเสถียรภาพ คุณจะเห็นได้ว่าเวียดนามจะรวมตัวกันพัฒนาได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆ นั่นเป็นเหตุผลที่เราเป็นประเทศเดียวในโลกที่ชนะฝรั่งเศส อเมริกา จีน ญี่ปุ่นสำหรับสงครามการต่อต้านการรุกราน คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้บอกว่า ไทยมีแค่กรุงเทพ เมืองอื่นๆ แพ้ไซง่อนและฮานอยหมด อัตราความยากจนในประเทศไทยยังสูงกว่าอัตราความยากจนในเวียดนามอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เศรษฐกิจเวียดนามกำลังรุ่ง คอมเมนต์ถัดมา เวียดนามผลิตรถยนต์เองได้ แต่ทำไมคนเวียดนามถึงไม่นิยมใช้รถยนต์ ใช้แต่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับว่า คนเวียดนามใช้กันเยอะมาก แม้แต่ผู้ผลิตก็ยังส่งไม่ทัน เพราะชิปนั้นขาดแคลน คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่า โปรดระบุชื่อและนามสกุลของวิศวกรชาวเวียดนามอย่างน้อย 2-3 คนที่ออกแบบโมเดล VinFast คอมเมนต์ถัดมา ด้วยทีมงาน ช่างมืออาชีพ เทคโนโลยีระดับสูง สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย ผ่านไป 5 ปี ยังคงเป็นไปได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ จริงๆแล้ว VinFast ผลิตรถยนต์ชุดแรกในปี 2019 เพียง 2 ปีเท่านั้น พวกเขาซื้อชิ้นส่วนจากประเทศอื่นๆ แล้วนำมาประกอบในเวียดนามก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่การสร้างรถยนต์ตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คุณแน่ใจหรือว่าจะขายมันได้ อเมริกาพยายามที่จะขายรถเทสลาแล้วเขาจะซื้อรถไม่มีชื่อไปเพื่ออะไร คอมเมนต์ถัดมา ชาวเวียดนามนั้นก้าวหน้าจริงๆ แต่เพราะสงครามที่ทำให้พวกเขาถอยหลังลง เวียดนามที่เคยเป็นที่รู้จักในฐานะเอเชียก้าวหน้าที่สุด และในตอนนี้พวกเขาก็กำลังพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ VinFast กำลังจะครองโลก ความคิดเห็นถัดมานะครับ รู้สึกดีที่ได้เห็นความน่าทึ่ง ความก้าวหน้าของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเวียดนาม แต่สำหรับฉันมันคงจะดีกว่านี้ ถ้าผู้คนในเวียดนามเหนือและใต้ ครอบคลุมด้วยรถไฟฟ้า หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน ชาวฮานอยและไซง่อนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะการขับขี่บนมอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามนั้นอันตรายที่สุด คอมเมนต์ถัดมา การออกแบบที่ดีไม่ทราบว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เหมือนกันกับเทสลาได้หรือไม่ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็ได้บอกว่า มั่นใจได้เลยว่าวัฒนธรรมของเวียดนามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะคนเวียดนามนิยมขี่มอเตอร์ไซค์แม้ว่าจะยังมีรถยนต์อยู่ก็ตาม